Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Metallschweißen und Lasercladding, Laserschneiden, das ist unser Game. Hey, E I T Lasertechnik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran. Mit dem Geist der Innovation. Wir sind der Fortschritt, der niemals anhält.
สวัสดีครับมาพบกับรายการ EIT on Tour นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่หน้าโรงงาน BYD ในนิคม ดับเบิลยู เอช เอ ระยอง สามสิบหก ซึ่งอยู่ในจังหวัดระยองนะครับปลวกแดงจังหวัดระยอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า โรงงานที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น โรงงานของ BYD Auto นะครับ ซึ่งมีบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวนะครับ โดยกลุ่มของ BYD นั้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะพบว่า นะครับโรงงาน BYD เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวผู้ผลิตนะครับแบตเตอรี่ผลิตยานยนต์ไฟฟ้านะครับรายใหญ่ทีเดียวของประเทศจีนนะครับ ซึ่งโดยหลักๆเทคโนโลยีหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็น blade แบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับเนี่ยนะครับซึ่งเทคโนโลยีที่ทาง EIT Laser เกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบการ welding นะครับเอา Laser ไป welding พวกแบตเตอรี่เซลล์แบตเตอรี่แพ็ค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้านิคมนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ที่จะเป็นที่ตั้งของโรงงาน BYD นะครับ อันนี้ก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ เส้นระยอง สามสิบหก ตัวนี้นะครับ นี่เราเลี้ยวเข้ามาแล้ว ซึ่งก็เป็นนิคมที่กินเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูครับ นะโรงงานวันนี้ที่เราจะมาดูพื้นที่กันเนี่ย ก็คือโรงงาน BYD Build Your Dream นะครับ ซึ่งตัวโรงงาน Build Your Dream หรือ BYD เนี่ย ก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่มีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกทีเดียว เดิมทีเนี่ยตัว BYD เนี่ยนะครับ ก็เป็นผู้ผลิตหลักของตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก่อน ซึ่งเดิมเขาก็ผลิตแบตเตอรี่ให้กับพวกกลุ่ม Sony Ericsson พวกนี้ นะครับ จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปซื้อแบรนด์กิจการรถยนต์นะครับมาแบรนด์หนึ่งของจีน แล้วก็เริ่มพัฒนารถยนต์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นิคมนี้ส่วนใหญ่ที่เราดูเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะก็จะเป็นนิคมของทางทุนจีนแทบทั้งสิ้นเลยนะครับในนิคม ดับเบิลยู เอช เอ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับใหญ่โตพื้นที่กว้างขวางมากทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวโรงงาน หรือตัวพื้นที่ในการผลิตเนี่ยนะครับ จะมีอะไรบ้าง
In a world where precision is the key, there's a light that guides us, can't you see? It is a technique shining bright, innovating through the day and night. From lasers cutting through the steel, to measurements that feel so real. We're the leaders paving the way. With every beam we save the day. Like the waves, we're the spark. In the dark, we ignite the mark. Innovation in every way. Each we light the way. From the factory floor to the open sky, our technology will always fly high. Pioneers in laser tech, no doubt we push the Limits, always reaching out. Precision is our middle name. In the world of lasers, we play the game. Setting standards, breaking the
ซึ่งหลักๆแล้วเทคโนโลยีของตัว BYD ก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blade Battery นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นเทคโนโลยีที่แม้กระทั่ง Tesla สมัยก่อนเนี่ยก็ยังต้องนำเทคโนโลยี Blade Battery เนี่ยซึ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับ พื้นที่ขนาดเล็กเนี่ยนะครับเอาไปใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูสิครับ
With every pulse, with every beam, we're crafting the future, living the dream. From micro details to grand design, each legacy will always shine. Light the way, we're the spark. In the dark, we ignite the mark.
ในส่วนของเรานะครับที่เกี่ยวข้องได้กับพวกอุตสาหกรรมของตัวรถยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็คืออย่างตัว BYD เองเนี่ยก็จะมีโรงงานที่ผลิตแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นทั้งแบตเตอรี่เซลล์และแบตเตอรี่แพ็ค นะครับซึ่งเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพวกงาน Laser เนี่ยครับมาใช้งานอยู่เป็นจำนวนมาก
Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Metallschweißen und Lasercladding, Laser schneiden, das ist unser Game. Hey, E I T Lasertechnik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran. Mit dem Geist der Innovation. Wir sind der Fortschritt, der niemals anhält. Präzisionsteile, Automation und Robotik, unsere Technologie.